นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้เป็นต้นไป เป็นเวลาฟังธรรม เพื่อการปฏิบัติธรรมะ ในขณะเดียวกัน ก็เป็นการนั่ง สมาธิภาวนา การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินั้น <coughs> คือให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรงแล้วก็หลับตา ตั้งใจฟังธรรม แล้วก็นึกคำบริกรรมพุทโธ ทุกลมหายใจเข้าออก รวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน บัดนี้ไม่ต้องไปคิดนึกเรื่องราวภายนอก การรวมจิตใจให้สงบตั้งมั่นนี่แหละ เป็นอุบายธรรมอันสำคัญ เพราะว่าในพุทธศาสนานี้ มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นประธาน ได้บำเพ็ญบารมีมาสี่อสงไขยแสนมหากัป จึงได้มาตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้า ผู้มีพระนามว่าโคดมโคตพระเจ้าโคพระพุทธเจ้าโคดม เมื่อพระองค์ ได้ตรัสรู้แล้วก็มี เมตตาแก่สัตว์ มีกรุณาสงสารสัตว์ มีมุทิตาพลอยยินดี เมื่อเขาได้ดี มีอุเบกขา คือเมื่อสิ่งใดสุดวิสัยเหลือวิสัย พระองค์ก็วางเฉยได้ ไม่ไปเป็นทุกข์เป็นร้อนกับมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีพรหมวิหารทั้งสี่ คือมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแก่สัตว์โลก คำว่าสัตว์โลกครอบไปทั้งมนุษย์ด้วยมนุษย์ก็ยังเป็นสัตว์โลกอยู่ ตลอดจนถึงสัตว์สิ่งเดรัจฉาน จะเป็นสัตว์บกก็ดีสัตว์น้ำก็ตาม เล็กที่สุดจนมองไม่เห็นด้วยตาหนังก็ตามใหญ่โตที่สุด สัตว์บกก็ถึง เป็นช้างก็ตามสัตว์น้ำก็ปลาวาฬ พระองค์ก็มีความเมตตาหมดเป็นผู้เมตตาครอบโลกก็ว่าได้การภาวนา <coughs> เป็น กิจกรรมภายในของแต่ละบุคคล <coughs> ในสมัยพระพุทธเจ้า ยังมีชีวิตอยู่ พระองค์ก็เทศนาสั่งสอน มนุษย์และเทวดา ไม่ได้ท้อไม่ได้ถอย นับตั้งแต่พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าตั้งแต่อายุได้35 ปี จนถึงอายุได้80 ปี <coughs> นับว่าเป็นเวลายาวนาน พอสมควร ถ้านับอายุของพระองค์ตั้งแต่ได้ตรัสรู้จนถึงนิพพาน ที่เทศนาสั่งสอนนั้นก็45 ปีบริบูรณ์ ก็นับว่ามีอายุยืนยาวคราวไกลอยู่ แต่พระองค์ก็เป็นผู้ตรัสผู้ชี้แจงแสดงธรรม ให้สาวกคือพวกเราทั้งหลาย ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ภาวนาละกิเลสของตัวเอง ไม่ใช่พระองค์มาละกิเลสความโกรธความโลภให้แก่ โกรธโลภหลงให้แก่มนุษย์และเทวดาพระองค์เป็นผู้สั่งสอนบอกเล่าสั่งสอนแนะนำ ธรรมิกะอุบายต่างๆให้หยิบยกไปสอนใจของตัวเองทรมานจิตใจของตัวเอง จนได้บรรลุมรรคผล เป็นฝ่ายภิกษุภิกษุณี เรียกว่าฝ่ายนักบวช เป็นอุบาสกอุบาสิกาเรียกว่าฝ่ายนักบ้าน แต่ภาวนาทำความเพียรละกิเลสได้เหมือนกัน แต่บัดนี้เราก็ได้เห็น สิ่งที่ปรากฏอยู่ก็คือว่า พระสถูปพระเจดีย์พระพุทธรูป พระธรรมคำสั่งสอนและเห็น สมณะชีพราหมณ์นักบวช แสดงว่า เป็น ลูกศิษย์พระพุทธเจ้า เมื่อเราได้รู้ได้เห็นอย่างนี้ก็ย่อม <coughs> เข้าใจได้ในใจเต็มใจของเราทุกคนว่า พระพุทธเจ้านั้นมีตัวมีตนจริง ในสมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็มีจริง ธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ก็มีจริง จนตลอดทุกวันนี้ก็ยังมี พระสงฆ์สามเณรผ้าขาวนางชีฤาษีนักบวช ยังสืบเนื่องกันต่อมาให้เราทุกคนเห็นว่า พระพุทธเจ้ามีจริงพระธรรมมีจริงพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายมีจริง เมื่อท่านเลื่อมใสในพุทธศาสนาแล้วพุทธสาวกในครั้งพุทธกาลท่านทำอะไร ท่านก็บำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาทำความเพียรละกิเลส บริกรรมภาวนามีพุทโธพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกเป็นต้น ท่านทำกันมาอย่างนั้น ได้รับความสุขกายสบายใจ หรือว่าได้บรรลุมรรคผล ถึงซึ่งนิพพาน ทั้งญาติทั้งโยมทั้งพระภิกษุสงฆ์สามเณรผ้าขาวนางชีฤาษี ได้สำเร็จเป็นพระโสดาเป็นพระสกิทาคาเป็นพระอนาคา ที่สุดก็เป็นพระอรหันตา พ้นทุกข์พ้นภัยได้ทุกอย่าง ชีวิตแตกดับแล้วก็ ดับขันธ์เข้าสู่นฤพานไป แม้พวกเรายังมีชีวิตจิตใจอยู่ในโลก ก็อย่าได้ประมาท ถ้าเราตั้งใจดีภาวนาจริงๆรักษาศีลห้าศีลแปดศีล10 227ไหว้พระสวดมนต์สนใจในพุทธศาสนาภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก ก็อาจจะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ได้เหมือนกัน เพราะว่าพระธรรม คำสอนพระพุทธเจ้ายังมีอยู่ในโลก ผู้ใดทำตามพระธรรมพระวินัย พระวินัยคือข้อ ให้ ละเว้น อย่างว่าหลักศีลห้าศีลแปด เพิ่นให้ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ ละเว้นจากการลักขโมยเว้นละเว้นจาก ประพฤติผิดในกามเว้นจาก มุสาวาทเว้นจากดื่มกินสุราเมลัยเป็นต้น เหล่านี้เป็นอุบายธรรม <coughs> เป็นศีลเป็นธรรมยังมีอยู่ในพุทธศาสนา การภาวนาเป็นนโยบายให้รวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน ให้ใจตั้งมั่นเป็นสมาธิ ไม่ให้หลงไหลไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ให้ใจนึกน้อมอยู่ในคุณพระพุทธเจ้าเอาคุณพระพุทธเจ้ามาเป็นที่พึ่ง ที่ว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ เป็นการปฏิญาณในจิตในใจกายวาจาจิตของเราว่า เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าพระอริยสงฆ์สาวกเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ทานศีลภาวนา เป็นที่พึ่งอันสูงสุดของข้าพเจ้า สิ่งเหล่านี้แหละเป็นการฝึกฝนอบรมจิตใจของคนเราแต่ละบุคคล ให้มีความสงบตั้งมั่นอยู่ในจิตในใจ ไม่ให้ฟุ้งซ่านรำคาญไปภายนอก คือใจคนเรานั้น เวลานี้ เมื่อเรายังเลิกละกิเลสตัณหามานะทิฏฐิยังไม่ได้ ตัวคนเรามันก็มีสองใจ ใจหนึ่งนั้นใจยังลุ่มหลงมัวเมาอยู่ใน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เป็นจิตใจที่ยังเพลิดเพลินไปตามกิเลส อันนี้ก็ใจหนึ่งแต่ว่าเป็นใจลุ่มหลง ใจหนึ่งนั้นถ้า ภาวนาเลิกละความโลภทั้งหลาย นั้นได้ชื่อว่าใจของพระพุทธเจ้าใจของพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลาย ผู้ภาวนาละกิเลสแล้ว ถ้าเราไม่ทอดทุละเราตั้งอกตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติชอบประกอบสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเรื่อยไป ก็ไม่เหลือวิสัย อยู่ในวิสัยทุกคนจะต้องทำได้ปฏิบัติได้ เพราะว่าพุทธสาวกในครั้งโน้นครั้งพุทธกาลสมัยพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายยังมีมาก ท่านทำได้ปฏิบัติได้กิเลสความโกรธมันร้อนไหม้ในหัวใจอย่างเราเราท่านท่าน สาวกของพระพุทธเจ้าท่านเลิกได้ละได้ท่านตัดได้ท่านฆ่ามันตายไปได้ กิเลสความโลภะอยากได้ก็เหมือนกันท่านละได้ท่านตัดได้ท่านทำลายได้ กิเลสความหลงไม่ว่าหลงนอกหลงในหลงกายหลงใจหลงหน้าหลงตาหลงชื่อหลงเสียง สาวกท่านละได้ท่านทำลายได้ท่านฆ่ามันตายไป จิตใจของท่านก็สบาย การให้ภาวนาพุทโธพุทโธก็เพื่อจะเข้าไปละไปตัดไปทำลายไปฆ่ากิเลส คำว่ากิเลสกิเลสนั้นก็คือจิตโกรธจิตโลภจิตหลง จิตอันนี้เป็นจิตธรรมดาสามัญกิเลส เมื่อกระทบไม่ดีก็โกรธ เมื่อกระทบสิ่งที่ดีก็ชอบอกชอบใจอันนี้แหละจิตกิเลสมันเป็นอย่างนี้ เราต้องตั้งใจปฏิบัติภาวนา นึกน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธ มานึกมาเจริญไว้ในหัวใจให้ได้ทุกลมหายใจเข้าหายใจออก สูดหายใจเข้าไปก็พุทโธเสียทีหนึ่งลมหายใจออกมาก็พุทโธอีกทีหนึ่ง เอาให้มันตามทันกับลมหายใจจิตใจก็จะได้ตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจสม่ำเสมอ เมื่อใจนึกน้อมได้อยู่ทุกลมหายใจใจที่รู้ที่ฟังได้ยินเสียงอยู่นี่แหละ เมื่อนึกเจริญให้มากทำให้มากแล้วก็จะมีสติความระลึกได้ ใจก็จะเป็นสมาธิจะตั้งมั่นสงบอยู่ได้ในตัวในใจของตัวเอง ความว่าเววิตกวิจารต่างๆก็จะหายอันตรธานไปเองถ้าเราภาวนาให้สงบ ถ้ามันไม่สงบก็เพราะเราตั้งใจน้อยภาวนาน้อยนึกน้อมมันน้อยมันก็เป็นธรรมดา ถ้าเรานึกเจริญให้มากทำให้มาก พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าภาวิตาพหุลีกตา ให้เจริญให้มากทำให้มากนึกอยู่เสมอในหัวใจของตัวเอง คำว่าพุทโธพุทโธมันไม่เฉพาะแต่เสียงสำเนียงภาษาเท่านั้น พุทโธหมายถึงพระพุทธเจ้า สมัยเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็เป็นมนุษย์ ตัวตนเหมือนคนเรานี่แหละแต่ว่ามนุษย์พระพุทธเจ้านั้นเป็นมนุษย์พิเศษ ร่างกายสังขารของท่านก็เป็นพิเศษเพราะว่าท่านบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนามามากมาย จนเหลือล้นพ้นประมาณ ในการทำดีของท่าน พระวรากายหรือสำเนียงเสียงภาษาก็เพราะ จิตใจก็ดี ไม่โกรธโลภหลงเหมือนใจมนุษย์คนเรา นั่นคือว่า บุญกุศลท่านทำมากท่านภาวนาบ่อยๆท่านภาวนาอยู่เสมอ ท่านนึกมองเห็นความตายในสมัยที่ท่านยังไม่ได้ตายว่าความตายนั้นจะมาถึงองค์ท่านอยู่ ผลที่สุดก็มาถึงได้ อายุท่านยังไม่ถึง90ยังไม่ถึง100 ปีแค่80บริบูรณ์ก็มาทันเข้า ก็จำเป็นดับขันเข้าสู่นฤพาน ล่วงเลยมา 2,528 ปีนี้แล้ว ก็นับว่าเป็นเวลายาวนานพอสมควรอยู่ แต่ถึงกระนั้นก็ตามพระธรรมพระวินัยสัตถุศาสนาคำสอนของพระองค์ ก็ยังเจริญรุ่งเรืองมีอยู่ในโลกในพุทธศาสนา ส่วนอุบาสกอุบาสิกาก็ยังเลื่อมใสศรัทธา ส่วนพระภิกษุสามเณรนักบวชสมณะชีพราหมณ์ทั้งหญิงทั้งชายก็ยังมี ยังมียังทำตามมีอยู่สิ่งเหล่านี้แหละแสดงว่าพระพุทธเจ้ามีจริงพระธรรมมีจริงพระสงฆ์มีจริง เราจะต้องเคารพสักการะบูชาภาวนาพุทโธพุทโธในหัวใจเอาจิตใจของเราให้อยู่มั่นคงให้ได้ใจคนเรานั้นมันไม่เชื่อพุทโธไม่เชื่อพระพุทธเจ้า ใจนี่มันชอบเชื่อพยามาร คือกิเลส กิเลสความโกรธมันชอบกับกิเลสความโกรธใจเรามันยังเป็นใจกิเลสอยู่ยังไม่ได้ละมันก็ชอบกิเลสความโกรธ ชอบกิเลสความโลภชอบกิเลสความหลง มันชอบความหลงความรู้ไม่ค่อยชอบ จึงจำเป็นต้องบริกรรมภาวนาพุทโธในใจให้มากๆเรียกว่าภาวิตาบาหุลีกตา เจริญให้มากนึกให้มากเอาให้มันท่วมท้นกิเลสตัณหามานะทิฏฐิ จนกิเลสธรรมดาสามัญดับไปได้เหลือแต่จิตใจบริสุทธิ์สงบระงับตั้งมั่น ตั้งโยในสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเรียกว่าสมถะ วิปัสสนา สมถะวิปัสสนาภาวนานะมิโตปลัง เมื่อใจของเรามั่นคงอยู่ในสมถกรรมฐานทำใจให้สงบ โยในวิปัสสนากรรมฐาน กำหนดพิจารณาให้เห็นโลกนี้ว่าเต็มไปด้วยความไม่เที่ยงแท้แน่นอน เต็มไปด้วยทุกข์เต็มไปด้วยสิ่งที่จะมายึดถือเป็นตัวตนของเราจริงๆไม่ได้ พึ่งอื่นพึ่งไม่ได้แต่ว่าพึ่งธรรมวินัยสัตถุศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้า พึ่งศีลพึ่งสมาธิพึ่งปัญญาพึ่งวิชาวิมุตติอันนี้พึ่งได้ คนเราก็พึ่งจริงๆไม่ค่อยได้เพราะคนเรามันก็ตายได้เหมือนกันเด็กก็ตายได้คนหนุ่มก็ตายเป็นคนแก่คนชรายิ่งตายเร็ว เราจะไปพึ่งคนก็ไม่ได้ต้องพึ่งธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า พึ่งภาวนาทำใจให้สงบให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกลมหายใจเข้าออกนี่แหละเป็นอุบายที่พระพุทธเจ้าเอามาภาวนา เพราะว่าธาตุลมนั้น คนเราทุกคน ทั้งมนุษย์และสัตว์สิ่งเดรัจฉาน อาหารที่ละเอียดอาหารที่กินไม่อิ่มไม่พอสักทีก็ได้แก่ลมหายใจ หายใจตั้งแต่เกิดมาจนแก่ชราจนตายแหละตายเมื่อใดจึงจะหยุดลมหายใจ อานาปาลมหายใจเข้าออกนี้ให้นึกพุทโธให้ได้ทุกลมหายใจ หรือนึกว่าตัวเรานี้จะต้องตายทุกลมหายใจเข้าจะต้องตายทุกลมหายใจออก ถ้าหมดลมหายใจเมื่อใดเวลาใดเราก็ตายด้วยกันทั้งนั้น ให้เตือนใจเราไม่ให้ประมาทมัวเมาไปตามอำนาจกิเลสความโกรธอำนาจกิเลสความโลภอำนาจกิเลสความหลง ไม่ให้มาพัวพันในจิตให้จิตใจของเรามั่นคงในคุณพระพุทธเจ้าพุทโธ พุทโธในใจ ทุกลมหายใจเข้าออกเอาจนจิตใจสงบตั้งมั่นนั่งอยู่ก็สงบได้ยืนอยู่ก็ให้สงบได้เดินไปมาที่ไหนก็สงบได้ นอนอยู่ยังไม่หลับก็ภาวนา ให้ใจสงบระงับได้ เพราะการภาวนานั้นจะต้องภาวนาให้ได้ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน หรือว่าทุกลมหายใจเข้าออก สิ่งเหล่านี้คือว่าต้องทำต้องปฏิบัติไปนานๆจึงจะเข้าใจ ถ้าเราทำไปทีละน้อยละน้อยไม่ประมาทไม่ว่าอยู่ที่นี่อยู่ที่ไหนก็ตาม ในคืนหนึ่งหนึ่งก่อนที่เราจะหลับจะนอนให้กราบพระไหว้พระนั่งสมาธิภาวนาทำใจของตนให้สงบระงับเยือกเย็นสบายเสียก่อน จึงค่อยหลับค่อยนอนทุกๆคืน ไม่ว่าเป็นหญิงก็ทำได้เป็นชายก็ทำได้เด็กก็ทำได้คนแก่คนชราก็ทำได้ เหมือนเหมือนกันเพราะการภาวนาไม่เหมือนการรักษาศีล การภาวนานี่เด็กเล็กๆขนาด6 ขวบ 7 ขวบสมัยครั้งพุทธเจ้าโน้น ท่านภาวนาได้บรรลุมรรคผลถึงนิพพานได้ <coughs> ไม่เลือก แต่คนสมัยนี้นั้นเรียกว่าความลุ่มหลงมัวเมามันมีมากเลยหาเวลาภาวนาไม่ค่อยจะได้ เราต้องตั้งใจ ตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปว่าเราเป็นคนมีบุญกุศลยังอยู่ รักษาชีวิตของเรามาด้วยบุญกุศลเราก็ได้มานั่งภาวนาเดี๋ยวนี้ขณะนี้ ก็ให้เพียรพยายามทำจิตทำใจของเราให้มีความสงบระงับตั้งมั่นไปทุกวันทุกคืนอย่าได้ประมาท ผู้ใดไม่ประมาทภาวนาได้อยู่ทุกลมหายใจผู้นั้นแหละ จะได้รับความสุขกายสบายใจชั่วชีวิตที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนา ได้ยินได้ฟังธรรมะคำสั่งสอน อันเป็นธรรมเกี่ยวโยงถึง การประพฤติดีปฏิบัติชอบประกอบในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลชื่อว่าการได้ยินได้ฟังเช่นนี้ เป็นของหาได้ยาก แม้จะยากขนาดไหนเราก็ได้ยินได้ฟังอยู่เราก็ชื่อว่า ยังมีบุญบารมีอยู่จงพากันตั้งอกตั้งใจ ทำจิตทำใจของตนให้สงบระงับ อย่าได้ปล่อยไปตามอำนาจกิเลสทางตากิเลสทางหูกิเลสทางจมูกกิเลสทางลิ้นทางกายทางใจ ไม่ให้ออกไปภายนอกให้ทบทวนกระแสเข้ามาภายใน มารวมมาสงบอยู่ในตัวในใจของเราที่เราฟังธรรมอยู่นี่ก็ดี หรือนอกจากนี้ไปเรานึกพุทโธพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกอยู่ก็ให้สังเกตรวมจิตใจเข้าไปที่ตรงนี้ ส่วนเรื่องราวภายนอกโน้นไม่ต้องให้มันไปถ้ามันกว้างออกไปภายนอกเท่าไรก็ยิ่งห่างไกลพระธรรมพระวินัย สัตถุศาสนาทางนั้นถ้ารวมมาอยู่ในตัวในกายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ดูร่างกายสังขารของเราเองนี้เต็มไปด้วยปุโพโลหิตเต็มไปด้วยเนื้อหนังมังสังเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆในสถานที่นี้แหละจะเป็นที่ร่มเย็นเป็นสุขไม่ทุกข์ร้อนประการใดถ้าเราภาวนาทำใจให้สงบตั้งมั่นได้เมื่อใดเวลาใด ตัวเราเองใจเราเองก็จะเห็นผลด้วยตนเองไม่ต้องไปถามบุคคลผู้อื่น เราต้องตั้งอกตั้งใจรวมจิตรวมใจให้เข้ามาภายในไม่ให้ไปตามภายนอก คนอื่นผู้อื่นเขาไม่ทำช่างเขาให้จิตใจของเราตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาอยู่ทุกเวลา ทั้งนั่งทั้งนอนทั้งยืนทั้งเดินทั้งไปทั้งมาที่ไหนก็ตาม ไม่เลือกว่ากลางวันกลางคืน ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาเอาจนจิตใจของตนนิ่งแน่วเป็นดวงหนึ่งดวงเดียว สงบโยในกายวาจาจิตของตนให้ได้นี่แหละผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย จงพากันตั้งอกตั้งใจให้อยู่ในธรรมปฏิบัติ คือเอาพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้ามาเสี่ยมสอนหัวใจของเราให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก จิตใจจะได้มีความสงบระงับเยือกเย็นสบาย ฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลาย พากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายิโนจตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง